โอ้ย แม่งบ้านก็จะโดนยึดเจ้าพนักงานบังคับคดีก็มาแปะหน้าบ้านจะโดนไล่นะ แม่งทำยังไงดีวะ อืม มาเที่ยวก็ไม่มีความสุขเอ้ย อ๋อต้องถามทนายดีกว่า ทนายอะไรวะอ๋อทนาย ที่เห็นใน TikTok อะทนายเอ ทนายเอ เบอร์ทนายเออ๋อทนายเอ ฮัลโหล ทนายเอไหมครับ
ครับผมทนายเอ๋นะครับ มีอะไรให้ผมช่วยเหลือไหมครับ
พี่ครับพอดีว่าเออผมจะปรึกษากฎหมายหน่อยครับ คือว่าบ้านผมเนี่ยกำลังจะโดนยึดเนี่ยทำยังไงได้บ้างครับพี่
เคสของน้องเนี่ยนะมันเป็นกรณีที่น้องเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษานะมันทำให้เจ้าหนี้เนี่ยเขาไปร้องต่อศาลนะเพื่อตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเพื่อยึดทรัพย์ นะน้องเนี่ยไปขายทอดตลาด นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย จริงๆอ่ะมันก็มีอยู่สองแนวทางแหละนะแนวทางแรกก็คือขอไกล่เกลี่ยขอไกล่เกลี่ยแล้วก็ ขอผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะกับเจ้าหนี้แต่พี่มองว่าเจ้าหนี้เนี่ยถ้าเขายึดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย การที่เขาจะให้เราผ่อนแล้วมาถอนการบังคับคดีให้เราเนี่ยค่อนข้างยากแต่ก็ก็ก็ลองคุยดูก่อนนะลองติดต่อไปก่อนที่กรมบังคับคดีให้กรมบังคับคดีเป็นคนกลางนะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ย น้องน้องเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนใช่ไหมแล้วแล้วทรัพย์สินราคาประเมินเท่าไหร่ สองล้านโอ้ยเอาอย่างนี้อย่างนั้นนะ น้องอะ หาเงินมาปิดก่อนนะ หาเงินหนึ่งแสนเนี่ยมาให้เจ้าหนี้แล้วก็ให้เจ้าหนี้เนี่ยถอนบังคับคดี ถอนได้ครับถอนได้ถ้าน้องชำระหนี้ครบเดี๋ยวกรมเจ้าหนี้เขาจะถอนการบังคับคดี นะอ่าใช่แล้วเดี๋ยวน้องก็อาจจะนำที่ดินไปจำนองต่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่น้องเลย นะแต่ตอนนี้เราเราเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน โอเคโอเคถ้าน้องจะให้พี่ดำเนินการให้ก็ติดต่อมาแล้วกัน นะครับโอเคครับสวัสดีครับ